ชลบุรีมีคาเฟ่วิวรถไฟด้วยนะทุกคน กับร้าน 45 Cafe and Restaurant ร้านที่ไม่ใช่แค่วิวดีแต่อาหารอร่อยมากๆ ตั้งอยู่ในซอยห้วยกะปิ 12 ถ้ามาจากกรุงเทพขับมาตามถนนสุขุมวิทพอใกล้ถึงแยกอ่างศิลา ให้ออกซ้ายสุดไปวิ่งถนนเส้นห้วยกะปิ ซึ่งเป็นถนนที่ขนานกับสุขุมวิทพอเลยแยกอ่างศิลาปุ๊บเตรียมเลี้ยวซ้ายเลย หน้าซอยมีป้ายร้านติดอยู่ ขับมาประมาณโลกว่าๆก็ถึงร้านแล้ว ร้านเขาใหญ่มาก สนามหญ้ากว้างมากๆ ตัวร้านจะทำเป็นบ้านไม้สักเรือนไทยสไตล์ล้านนามีสองหลังค่ะ หลังแรกจะเป็นส่วนของร้านอาหารและคาเฟ่ ส่วนอีกหลังจะเป็นส่วนของห้องจัดเลี้ยง ใครอยากมาหาสถานที่แต่งงานบอกเลยว่าที่นี่เหมาะมากๆ จัดได้ตั้งแต่งานเช้าไปจนถึงงานเลี้ยงตอนเย็น ภายในร้านเขาจะตกแต่งแบบย้อนยุคค่ะ มีของสะสมสมัยคุณแม่ยังสาว อาทิตู้โทรศัพท์แบบเสียบบัตร หรือจะเป็นเครื่องพิมพ์ดีด มีมุมสภากาแฟ มาสั่งกาแฟโบราณกันได้เลยอ๋อตอนนี้เขามีโปรเครื่องดื่ม 1 แถม 1 ด้วยนะ ส่วนชั้นบนก็จะมีมุมถ่ายรูปเป็นป้ายสถานีรถไฟ ที่นั่งรอรถไฟ ระฆังให้สัญญาณ แถมยังมีรถไฟจริงๆ วิ่งแบบนี้เลย ใครมารอถ่ายรูปรถไฟแนะนำช่วงเย็นๆ หรือช่วงเช้าๆ ค่ะ แสงสวยมากๆ มาดูเมนูกันบ้างบอกเลยว่าเมนูที่นี่อร่อยและไม่แพง อย่างห่อหมกปลาอินทรีตักตรงไหนก็เจอแต่เนื้อปลาอร่อยสุดๆ ยำวุ้นเส้นโบราณแบบนี้ไม่ค่อยเห็นร้านไหน เพราะเขาใส่ถั่วลิสงใส่กุ้งแห้ง รสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังดี ผัดไทยก็ดีงามทุกคน รสชาติก็เป็น3รสเข้มข้นแบบผัดไทยแท้ๆ ต่อด้วยขนมจีนน้ำยาปูเซตนี้ก็เพียง 179 บาท แต่เนื้อปูเยอะมากๆ หมึกผัดไข่เค็มตัวซอสไข่เค็มเขามันครีมมี่มากๆเลย นอกจากนี้ทางร้านยังมีส่วนของห้องพักให้บริการด้วยนะ ตอนเย็นๆจะมีครอบครัวพาลูกๆมาเล่นที่สนามเด็กเล่นของร้าน นั่งทานอาหารพร้อมกับชมวิวรถไฟไปด้วย ดีต่อใจสุดๆ ใครมาชลบุรีก็ลองแวะมาเลยค่ะ กับ 45 Cafe and Restaurant อยากให้มาลองกันเพราะร้านนี้เขาอร่อยจริงๆ